ค่ะ 안녕ค่ะทุกคน amploysai อีกนะคะ วันนี้นะคะ amploysai นะคะ ก็จะมาสอนนะคะ วิธีการขอตัวอย่างฟรีนะคะใน TikTok นะคะ เพื่อมารีวิวนั่นเองค่ะทุกคน วิธีการนั้นง่ายมากนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วก็ไปเริ่มดูกันเลย Let's go ให้ทุกคนนะคะเข้าไปที่คำว่า TikTok Shop นะคะ ในหน้าโปรไฟล์ของเรานั่นเองกดเลือกตลาดสินค้าตัวอย่างฟรีค่ะเรานะคะสามารถเลือกหมวดหมู่ที่เราสนใจได้นะคะแล้วก็เลือกเลือกไว้ได้เลยจ้ะ กดจิ้มไปที่สินค้านั้นนะคะ นี่นะคะมันจะขึ้นนะคะ คำขอนะคะว่ามีใครอ่ะขอกี่รายนะคะ แล้วก็สินค้าคงเหลือกี่ชิ้นนะคะ ทุกคนกดคำว่ารับเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะให้ทุกคนนะคะเลือก แบบแล้วก็เลือกไซส์รองเท้าของเราเลือกไซส์นะคะชาติเสร็จแล้วนะคะ ก็กดตกลงยืนยันส่งคำขอฟรีไปได้เลย แล้วเราก็ต้องอ่านด้านล่างก่อนนะคะทำความเข้าใจก่อนนะคะ เมื่อเราได้รับสินค้าฟรีมาแล้วใช่ไหมก็ต้องโพสต์วิดีโอหรือไลฟ์นะคะ เมื่ออ่านทำข้อตกลงด้านล่างเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็กดติ๊กถูกนะคะ แล้วก็กดส่งไปได้เลยจ้ะ เราผู้ขายนะคะ ติดต่อกลับมาภายในเจ็ดวันนะคะรอขออนุญาตภายในเจ็ดวันนะคะ นั่นแหละค่ะ วิธีการขอตัวอย่างฟรีก็มีประมาณนี้นะคะ ทุกคนสั้นๆนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย 안녕 สู้ๆนะคะ นายหน้า TikTok